สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ กับวันนี้ศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด วันนี้จะมาแนะนำวิธี ปลูกอ้อยฤดูฝนยังไงให้รอด มาดูกันเลยครับว่าเรามีวิธีปลูกแบบไหนกันบ้าง สำหรับท่านที่จะปลูกอ้อยในช่วงฤดูฝน ต้องคำนึงว่าท่านจะปลูกแบบไหน ถึงจะให้รอดมากที่สุด ต้องดูพื้นที่ที่ท่านจะปลูกด้วย ว่าเป็นที่ลุ่มหรือที่ดอน ถ้าฝนตกมาน้ำจะท่วมขังหรือไม่ อ้อยจะเกิดไหม ลักษณะดินเป็นแบบไหน ดินเหนียว ให้กบเล็กน้อยเหนือข้อตานิดหน่อย ดินทรายกบมากกว่าดินเหนียว แต่ไม่ต้องมากจนเกินไป ป้องกันตาเน่าจากฝนที่ตกลงมา ซึ่งดินแต่ละชนิดการปลูกก็จะแตกต่างกันไป ปลูกแบบยกร่องหรือว่าปลูกแบบหลุม ควรติดตาม ข่าวฝนฟ้าอากาศจากกรมอุตุในพื้นที่ของท่าน ว่าในช่วงนั้น มีฝนตกมากน้อยแค่ไหน สามารถระบายน้ำได้เร็วแค่ไหนในพื้นที่ที่คุณจะปลูก แล้วคุณจะมีวิธีจัดการกับวัชพืชที่จะขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้ยังไง อย่าลืมว่าในน้ำฝนมีไนโตรเจนมากกว่า 70% เมื่อฝนตก หญ้าจะเกิด คุณจะมีวิธีจัดการกับหญ้าที่จะเกิดแข่งกับอ้อยที่คุณปลูกอย่างไร หากคุณปลูกไม่เยอะอีกวิธีหนึ่งในการปลูก ควรเพาะในถุงดำ ให้เกิดเป็นต้นกล้ามีขนาดความสูงประมาณ 45-50 เซนติเมตร จากนั้นจึงนำลงหลุม หรือร่องปลูก แบบนี้คุณจะรู้เลยว่าอ้อยที่คุณปลูกเกิดแน่นอน แต่หากปลูกแบบยกร่องก็ขึ้นอยู่กับจำนวนพันธุ์ ที่คุณจะใช้ ข้อดีของการปลูกอ้อยในฤดูฝน คุณแทบจะไม่ต้องรดน้ำ ข้อเสียก็คือ ถ้าฝนตกท่วมขัง ต้นอ้อยที่มีอายุไม่เกิน 3 เดือนเกิน 1 สัปดาห์ จะทำให้รากเน่า อ้อยของคุณจะตาย และเมื่อหมดช่วงฤดูฝน หากคุณไม่มีระบบน้ำ การเจริญเติบโตของอ้อยก็จะช้า ชะงักการเจริญเติบโต ก็ลองนำไปวิเคราะห์ พิจารณาดูนะครับสำหรับคนที่กำลังจะปลูกอ้อยในช่วงฤดูฝน ว่าเราจะมีวิธีจัดการยังไง ให้อ้อยที่เราปลูก สามารถมีขายในช่วงหน้าแล้งของปีต่อไป ถ้าปลูกในช่วงนี้เราก็ นับระยะเวลาไปเลยนะครับ7ประมาณ 8-9 เดือนนะครับผม ถ้าเรามีระบบน้ำเราก็จะสามารถ เริ่มคั้นได้ในช่วงเดือน กุมภามีนานะครับ ถ้าออกในช่วงนั้น เราก็จะขายได้ง่ายนะครับ แล้วก็เราจะไม่ท้อนะครับ เพราะว่ามัน ตรงกับช่วงหน้าแล้งพอดี ขายน้ำอ้อยสดในช่วงนั้นก็จะขายง่ายนะครับ ถ้าเริ่มในช่วงนั้น ก็ลองหาวิธี จัดการกับ อ้อยดูนะครับ ว่าเราจะปลูกแบบไหนไม่ให้หญ้าขึ้นเยอะนะครับ มีการจัดการ แบบไหน ก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ